กดเลย ทองไหมอ้าทอง yes แต่ได้อะไรมา เดี๋ยวมาดูกัน ผมขอธนูครับ Skyward Pride อ่า อันนี้เป็น Favonius Lance โอ้โห Sky หลุดเลทครับ <laughs> หลุดเลทด้วย
โหยหา ความรักความเมตตา
อ่า สวัสดีครับทุกคนนะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะฮะก็คือหลังจากที่คลิปที่แล้วนะ ก็อ่าผมเปิดหา Skyward นะฮะ ก็ได้ Skyward จริงๆนะ แต่เป็น Skyward ที่หลุด rate ไปจากที่คาดหวังนะ คือผมเล็ง Skyward Harp เอาไว้ <laughs> แต่พอไอที่ออกมานี่แบบ อ่า Skyward สบายนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาล้างแค้นนะฮะ การเปิดรอบที่แล้วสักหน่อยนะครับผม โดยนะฮะผมได้ทำการเตรียมตัว เพื่อจะเปิดส่งท้ายคือ คือตู้ต่อไปเป็นตู้จงลี่ใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะ มันจะย้อนกลับมาอีกเมื่อไหร่ Skyward Harp ผมก็เลยโอเคขอ อ่าทุ่มเปิดตู้อาวุธเลยละกัน ก็จะได้ Skyward Harp หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มาดูกันละกัน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย อ่า จะได้อะไรหรือจะหมุนหรือจ่ายยังไง เรามาดูกันนะครับจากที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมได้ใช้พลังแห่งวีซ่านะครับ อ่า ซื้อเติมเงินเข้าไปนิดหน่อยนะครับผม เพื่อที่จะ อ่า ซื้อ Primo Gem นะครับ แล้วก็ไป ตอนนี้ผมมีอยู่
穏やかな雰囲気。
ผมมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ลูกใช่ไหม แล้วก็ ผมเติมเข้าไปอีก อ่า สามพัน จะได้ประมาณ อ่า ห้าสิบโลนะถ้าทุกคนมาดูนะฮะ
とても綺麗。
นี่ ถ้าดูอย่างนี้นะจะได้ประมาณ ห้าสิบ โลนะฮะ นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับผม ก็คือถ้าคุณเติม สามพัน นะฮะ แพ็คใหญ่สุด อ่า เก้าสิบเก้า เหรียญนะนะ คุณก็จะ ได้ อ่า ห้าสิบ โลนะครับ แล้วก็บวกกับที่ผมมีอยู่อีกนะฮะ เป็น เจ็ดสิบ ลูกนะครับ แล้วก็ อ่า ผมเปิดมีเปิดไปบ้างแล้วทั้งหมด ยี่สิบ โลนะครับ ก็มันคงไม่เกลือขนาดต้องใช้หมดนะ <laughs> วางไว้อย่างนั้นนะครับผมก็ดูสิว่าจะมาออกอะไรกันนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ ด้วยพลังแห่ง Intertwined Fate เจ็ดสิบ ลูกนะครับ มาเรามาดูกันเลย เปิดทีละสิบไปเลยครับ อ่า สีม่วงนะว่าแล้ว Favonius Sword สองเล่มติด อือหือ โคตรเกลือ <laughs> โอ้ยแม่เจ้า มา ไม่เข็ดครับอีกสิบ สีม่วงอีกแล้วครับ Favonius โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลย เออ อันนี้คือสี่สิบแล้วนะ เดี๋ยวผมขออ่านเนี่ยมันออกเท่าไหร่กันแน่วะเนี่ย เจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ เอ่อ เจ็ดสิบห้า คือครั้งที่แล้วหลุด rate ไปแล้วครั้งเนี้ย ถ้าเป็นห้าดาวการันตีแน่นอนว่าเป็น rate up นะ แต่แค่ไม่รู้ว่าเป็นหนังสือหรือเป็นธนู ซึ่งผมคาดหวังอย่างแรงให้เป็นธนูนะครับ บอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า โล ถูกไหม เพราะว่า อ่า มันมีการันตีห้าดาวอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะครับผมก็คือ เจ็ดสิบ บวกสิบ อ่ะ ได้แน่นอนอ่ะ มาดูกัน มา อ่า สีม่วงอีกแล้วนะฮะ โอ้ เรเซอร์นะฮะ อันนี้น้องหมา ผมยังไม่ครบห้าดาว ได้ได้มาก็ถือว่าโอเค ก็ได้แล้ววะ ห้าสิบแล้วนะ ไม่ออกเลยเหรอ โอเค ต่อไปนะครับ ผมว่าผมจะเปิดทีละดวงนะครับ เรามาดูกัน อ่า ขาวนะฮะ ขาวอีกแล้วนะฮะ อ่า ม่วงนะฮะ แอลลี่ฮันเตอร์ อ่า โอเค ผมได้ขัดสามก็ถือว่าโอเคนะ ขัดสามนี้ถือว่า ถือว่าดี ถือว่าโอเคอยู่กลางๆ ไม่ได้ดี ไม่ได้แย่ แต่ถือว่าโอเคนะครับ เปิดทีละอันขาวนะฮะ หอกสลาม <laughs> ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ไป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ขาว ขาวอีกแล้ว อ่า สีม่วง โอ้ Sacrificial Great Sword ไออันนี้เนี่ยผมมีขัดห้าแล้วอันหนึ่งนะ Sacrificial Great Sword เนี่ย ผมกำลังคิดอยู่จะทำยังไงกับมันต่อดีนะครับ เพราะว่า <laughs> คือจะย่อยก็เสียดายอ่ะ ส่วนจะใช้มันก็ยังไม่มีตัวเจ๋งๆที่มันเหมาะกับการใช้มันอ่ะ ก็เลยคิดเอาไว้ก่อนนะ มา ต่อไปนะฮะ ขาว มา ขาวอีกแล้วนะฮะ ขาวอีกแล้ว สรุปนะครับ อ่า ก่อนเปิดเรามีเจ็ดสิบใช่ไหม บวกนี่อีกยี่สิบนะครับ ก็คือ เอาจริงๆคือเก้าสิบโลเลยนะ แล้วผมต้องใช้หมดนี่ ยี่สิบบวกอีกสี่สิบ หกสิบโลแล้วนะฮะ ไม่ออกเลย <laughs> อะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ้ เออ ไม่เป็นไร มาต่อ ไม่ได้ห้าดาวไม่หยุดครับ สีขาว อ่ะ ขาวอีกแล้ว อ่ะ สีม่วงนะฮะ ฟาวเนียสอีกแล้ว ฟาวเนียสผมเยอะมากนะ ดาบฟาวเนียสเนี่ย คือแบบเอาขัดห้าได้แล้วยังเหลือประมาณเล่มสองเล่มอ่ะ แต่เอาไปใช้ทำอย่างอื่นเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะแบบมันผมมีดาบห้าดาวทั้งสองเล่มแล้วไง จีนก็ใช้สกายวาร์ดดาบสั้นได้อ่ะ เออ มันดีกว่านะฮะ มีอะไรอีกวะเนี่ย อ่ะ สีม่วงอีกละ หอกฟลาโวเนียส อ่ะ อันนี้ก็พอถูไทยแล้ววะ ตู้วุฒถ้าไม่นับแอลลี่ฮันเตอร์เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมไม่ค่อยอยากเปิดนะ เพราะว่าที่เหลือมันไม่ผมไม่มีตัวละครที่ใช้ได้อ่ะ สีม่วง โอเค ม่วงรัวๆ เหมือนรู้ว่าเราบ่น Sacrificial Sword Great อีกแล้ว อะไรวะ นี่ขนาดแบบเจ็ดสิบเลยนะครับ อ่ะ สีทองมาแล้ว สกายวาร์ดไพร โอ้แม่เจ้า Lost Player to the Second Win จบละ จบเลยนะฮะ อันนี้ เออ โอ้ สกายวาร์ดผมคงไม่ได้อะ โอ้แม่เจ้า โอ้ โอเค rate up จริงๆนะครับ แต่เป็นตู้สมุด มันอะไรจะขนาดนี้วะ อ่ะ ไม่เป็นไร ผมเปิดอีกอันให้มัน จริงๆอยากเปิดอีกช่างมันเถอะ <laughs> เออ ช่องเก็บของนะครับ เออ นี่ มันเป็นสื่อเวทที่ไม่ดีอ่ะ ผมบอกเลย ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ได้รับโบนัสความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสี่วินาที คือยิ่งอยู่นานเนี่ย จะยิ่งแรงนะ แปดสิบสี่ ใช่ไหม ก็บวก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สมุดบวก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันยังไม่มีหรอกนะ ซื้อสมุด สมุดที่มันบวก บวก บวก damage อ่ะ มันหายากนะ แต่ว่าตัวที่จะใช้มันก็ต้องเป็นตัวที่อยู่ในสนามนานๆ ถูกป่ะ อย่าง อ่า พวกหนิงกวงที่เป็น main ดี พี เอส อ่ะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเป็นไอตัวต่อตัวไอหยานเฟยน่ะ ก็พอน่าจะพอใช้ได้อยู่ แต่ผมว่ามัน มัน ผมอยากได้ธนูสกายวาร์ดฮาร์ปมากกว่า โอ้โห เสียดายจริงๆเลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ <laughs> ความเกลือเป็นเหตุนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ <laughs> ก็โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะชอบนะครับ กดไลค์ กด subscribe ครับ แล้วก็มาเกลือกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ